ผู้ค้าผู้ขายทำงานออนไลน์ต่างๆนานานะคะหรืองานทั่วไปต่างๆนานาการเงินช่วงนี้คุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคมีข่าวดีในเรื่องของการเงินการทอง นะคะช่วงจังหวะนี้หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการต้องจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ล่ะ ได้ด้วยนะคะแต่ช่วงนี้จะมองว่าคุณจะกำลังจะมีโอกาสดีๆสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆช่องทางการเงินใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นคือแหล่งรายได้ของคุณเองนะครับใครทำออนไลน์อาชีพออนไลน์อาชีพสื่อต่างๆคุณทำงานอยู่กับบ้านคุณก็หาเงินได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะ การติดต่อการเจรจาต่างๆนานา บางท่านได้นายทุนเข้ามานะคะบางท่าน ได้นายทุนใหญ่เลยค่ะนะคะตรงนี้โดยเฉพาะใครทำส่วนตัวหรือต่อให้คุณทำงานบริษัทก็เหอะคุณอาจจะโดนมอบหมายก็ได้ที่ต้องไปพูดคุยไปตกลงงานไปเสนองานไปเสนอผลงานเสนอโปรเจกต์ต่างๆโอกาสก็เป็นของคุณทั้งนั้น นะคะของชาวกุมส่วนชาวกุมค่ะนะคะส่วนชาวกุมหลายๆท่านอาจจะมีในเรื่องของชีพจรรองเท้า นะคะหรืออยากจะมีการหรืออยากจะมีบ้านใหม่ได้ไหมได้อยากจะมีบ้านส่วนตัวก็ได้บ้านที่เราอยู่ส่วนตัวอะไรอย่างนั้นก็ยังได้ นะคะ ในบ้านนะคะในบ้าน ก็ ระวังในเรื่องของอะไรล่ะถ้าจะต้องระวังก็ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ของคนเครือญาติอะไรอย่างนั้นก็ยังได้ นะคะ ถ้าเป็นในบ้านนะส่วนชาวกุมค่ะ นะคะโอกาสการเปลี่ยนแปลงใครที่เปลี่ยนงานใหม่ก็จะได้โอกาสในเร็ววันนี้เพราะบางท่านน่ะไม่ใช่แค่เปลี่ยนงานใหม่ บางท่านได้ไปไกลๆก็มีนะคะบางท่านได้ไปไกลๆอารมณ์ประมาณนั้นท่านสำหรับที่คนต้องการเปลี่ยนแปลงงานนะคะหรือใครรอคอยข่าวดีในเรื่องของงานก็จะมีโอกาสได้ข่าวดีในเรื่องของงานส่วนบางท่านจะมีการเปลี่ยนที่ทำกิน การปรับปรุงการปรับเปลี่ยนในเรื่องของที่ทำกินหรือการขยับขยายที่ทำกินได้นะคะตรงนี้ด้วย ใครที่รอคอยข้อตกลงสัญญาข้อตกลงธุรกิจต่างๆนะคะช่วงจังหวะนี้จะเป็นผลพลอยได้สิ่งที่คุณทำหรือหมายถึงการกระทำอะไรของคุณก็แล้วแต่ที่คุณทำในเรื่องของงานเนี่ยตอนนี้คุณจะได้รับอะไรดีๆเกิดขึ้น นะคะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้รับโอกาสความสำเร็จ นะคะใครที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวต่อไปนี้จะมีความมั่นคงมากๆค่ะใครที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะ จะมีโอกาสความมั่นคงมากๆความก้าวหน้าหมายถึงความมั่นคงในชีวิตความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะความมั่นคงในการทำงานใครวัยรุ่นสร้างตัวอยากจะเปิดธุรกิจอยากจะทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยโอกาสมาทั้งนั้นเลยค่ะ นะโชคของคุณคือเรื่องของงานและเรื่องของเงิน นะโชคของคุณเนี่ยเงิน